ชิระประจงเขาบอกเลย
ครับ
ไม่รักพ่อก็ไสหัวไปซะ
<laughs>
ฮะ รู้ไหมแผ่นดินนี้เป็นของไทย
ฮะ
เอ็งรู้ไหมว่าเวลาไปซื้อที่ดินนะใครออกเงินเออไม่ใช่นะที่ดินนี้เป็นของไทย
อืม
อ่าเออเพราะฉะนั้นไม่รักแล้วก็คือไม่ใช่คนไทย
เอ้าอย่างนี้คุณลุงถ้าเกิดว่าคุณลุงไม่มีประชาชนนี้คุณลุงจะอยู่ได้เหรอ
ไม่มีประชาชนก็ไป มันทำไมจะไม่มีประชาชน
ฮะ
มันประชาชนทุกคนเป็นประสบนิกร
ครับ
เป็นไพร่เป็นสามัญชน
ครับ
นะเป็นขี้ข้าพูดง่ายๆเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ
ฮะ
ประชาชนเนี่ยมีหน้าที่อยู่แล้ว
ครับ
หน้าที่ใครหน้าที่มัน
อืม
เราเป็นคนชั้นสูง
ฮะ
ฉันเคยบอกเธอไม่หรือว่า
ฮะ
ราชาเป็นสง่าแห่งแคว้น
ครับ
ถ้าแผ่นดินใด ไม่มีราชา
ฮะ
มันก็ไม่เป็นแผ่นดิน
อืม
แม้แต่พม่ายังมีราชาเลย
ราชาอะไรฮะทุกวันนี้ก็ไม่มีนะ
เธอว่าไม่มีราชายาเสพติดไงล่ะเวเสียกลาง
<laughs> ฮะ
มีทุกแห่งก็มีราชา
ครับ ฮะ
นักร้องก็มีราชา
อ่า
ไมเคิลแจ็คสันรู้จักไหมเขาก็เป็นราชาเพลงร็อกใช่ไหม
ครับ ครับ
มีราชาหมดนักมวยก็มีราชา
อ่า ครับ
โมฮัมหมัดอาลี
อ่า
มันก็มีราชาทั้งนั้นแหละ
ต้องมีราชา
เออต้องมีราชา
คุณลุงเมื่อกี้นี้คุณลุงพูดถึงเหวยเสียกันผมถามหน่อยเมื่อวันที่สิบสิงหาเนี่ยที่เขาไปโดนจับอยู่ที่อ่าประเทศไทเปหรือฮ่องกงหรือจีนเนี่ยแหละที่ว่ามีการซุกซ่อนเฮโรอีนไว้ใน น้ำนมถั่วเหลืองกล่องน้ำนมถั่วเหลืองดอยคำเนี่ย แล้วดอยคำเนี่ยมันก็คือโครงการของคุณลุงนะฮะ ไม่รู้ว่าอันนี้เกี่ยวข้องกับคุณลุงหรือเปล่า
เธอเธอรู้ไหมว่าไอ้ดอยคำมันมาจากอะไร
อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ
คำนี่ไม่ใช่คำพูดนะ
ฮะ
คำก็คือทองคำ
อืม
ภาษาไทยเนี่ยเดิมเนี่ยเราเรียกทองคำเราเรียกคำ
ครับ
ดอยคำก็คือดอยสามเหลี่ยมทองคำมาแล้ว
อ๋อ
เพื่อให้รู้ว่ากิจการจริงนะ
ครับ ฮะ
เธอไม่ดูทีวีเหรอ
ครับ
เวลาเราโฆษณาเราบอกว่าชาวมงชาวแมวเนี่ยปลูกอะไร
ครับ ฮะ
ปลูกฝิ่นใช่ไหม
ครับ
แล้วก็มาปลูกท้อใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าการปลูกฝิ่นเนี่ยมันจะเป็นอาชีพดั้งเดิมอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นนะเรื่องนี้มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกมันผิดอยู่นิดเดียว
ครับ
คือแทนที่จะหยิบ หยิบไอ้นมถั่วเหลืองนะ
ฮะ
มันสีเหลืองเหลืองก็หยิบผิด
ครับ
เป็นหยิบแป้ง
อืม
เป็นหยิบผงขาว
ฮะ
สีขาว
ฮะ
ไอ้คนหยิบตามันไม่ดีหยิบกล่องผิด
ครับ
อันนี้ฉันก็แจ้งไปทางไต้หวันแล้ว
อืม
บอกไม่มีอะไร หยิบสูงถุงผิด
<laughs> ฮะ
ไอ้คนหยิบตาบอดสี
อ๋อ
ให้หยิบถั่วเหลือง
ฮะ
นั่นเป็นหยิบเฮโรอีน
อ๋อ
ส่งไปนะ
ครับ
ก็ขอให้เอามาเปลี่ยน
อืม
ไม่รู้ไต้หวันเขาจะยอมหรือเปล่านะ
ครับผม
เอาเฮโรอีนมาเปลี่ยนนมถั่วเหลืองไปซะ
ฮะ
มันก็เท่านั้นเอง
ทีนี้เมื่อกี้นี้เห็นคุณลุงบอกว่าที่ที่ผมถามนะครับว่าคุณลุงนี่เป็นศัตรูกับนักการเมืองคนไหนบ้างที่นี้ผมเห็นคุณลุงบอกว่ามีทั้งจอมพลปมีทั้งหลวงธำรงมีทั้งจอมพลถนอมประภาสนะคลึกคริสเสนีพวกเนี้ยคือคนเหล่านี้เขาก็ทำงานรับใช้คุณลุงไม่ใช่เหรอฮะ
มันจะรับใช้ยังไงเธอ สงสัยเธอไม่ได้เรียนประวัติศาสตร์ไทยนะ
ฮะ
ในปรีดีเนี่ยเป็นมันสนองของคณะราษฎร
อืม
ในปรีดีเนี่ยเป็นคนเนี่ยเขียนแถลงการคณะราษฎร
ครับ
เป็นคนฝักใฝ่ระบอบสาธารณรัฐหรือระบอบประธานาธิบดี
อ๋อ
บรรดาสถาบันกษัตริย์
ฮะ
มันบอกว่า อำนาจสูงสุดเป็นของราษฎร
ฮะ
มิใช่ของกษัตริย์ตามที่เขาหลอกลวงกัน
อืม
เธอสังเกตนะ
ฮะ
มันใช้คำพูดมันก็ดูผิดแล้ว
อ๋อ
มันเรียกพระมหากษัตริย์ว่ากษัตริย์
อ้าว
ไม่ได้นะ
ทำไมฮะ
ต้องเรียกพระมหากษัตริย์
ต้องมีพระด้วย
พระหมาพระมหา
อ๋อ
พระมหานะไม่ใช่พระหมานะ
ครับ
พระมหากษัตริย์
ฮะ
คือเป็นยิ่งกว่ากษัตริย์
เออยังไงฮะ
เป็น King of King
อืม
ประเทศอื่นคุณเรียกกษัตริย์เรียกพระราชาแต่ประเทศไทยเนี่ย
ฮะ
บังคับเลยนะจำไว้เลยนะ
ครับ
ห้ามเรียกกษัตริย์
ฮะ
ต้องเรียกว่าพระมหากษัตริย์
เติมคำว่าพระใส่เข้าไปด้วย
อ่าปีนี้เนี่ยมันเขียนแถลงการด่า
ครับ
อันนี้เข้าข่ายหนึ่งสอง
อืม
มันปล่อยเชื้อความคิดระบอบประธานาธิบดีเป็นพวกคอมมิวนิสต์
ฮะ ครับ อืม
เข้าใจไหมปีนี้เป็นคอมมิวนิสต์
แต่เขาก็ยังเชิญคุณลุงกลับมาครองราชย์เลยนะฮะ
มันจะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวไอ้ส่วนตัวกับส่วนรวมจะต้องแยกสิ
ฮะ
เขาดีต่อครอบครัวฉันแต่เขาทำลายสถาบันกษัตริย์
ฮะ อืม
ท่านเองก็ต้องปกป้องสถาบันกษัตริย์
แต่แต่
เพราะฉะนั้นเอาไว้ไม่ได้
แต่ตอนนั้นก็ไม่ใช่ว่าเขาล้มไปเลยนะฮะก็ยังคงไว้จนถึงทุกวันนี้สถาบันกษัตริย์
มันมีเจตนาไม่ดีเธอต้องเข้าใจในปรีดีพนมยงค์นะ
ฮะ
ในปรีดีเนี่ย แกจบในตีบัณฑิตอายุยังน้อยนะ
ฮะ
ได้ทุนไปเรียนถึงฝรั่งเศส
อืม
เก่งมาก
ครับ
คนนี้มันวางแผนลึกซึ้ง
ครับ
ที่มันตั้งให้ ราชตระกูลมหิดลเป็นกษัตริย์เนี่ยนะ
อืม
ให้พี่ชายฉันคืออนันต์เป็นกษัตริย์
ครับ
เพราะมันเห็นว่า ตระกูลมหิดลเนี่ยมันกระจอก
เอายังไงอะฮะ
มันไม่มี power
อ๋อ
อายุยังน้อย
ครับ
เป็นลูกกำพร้า
ฮะ
แม่ก็เป็นแม่ไม้
ครับ
เป็นคนชั้นต่ำ
ฮะ
เป็นลูกเจ๊กขายก๋วยเตี๋ยว
อืม
นะมันก็เลยยกขึ้นมาเพราะมันคิดว่า สิ้นลายไม่ตอก
ครับ
คือไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนตระกูลอื่นๆเขา
ฮะ
เพราะฉะนั้นจริงๆ Pridi มันมาตั้งตระกูลฉันเป็นเจ้าเนี่ย
ฮะ
มันต้องการทำลายสถาบัน
อืม
ให้อ่อนแอไง
ฮะ
แต่นี่ว่ามันจะไปเลือกตระกูลดีๆ
ฮะ
ตระกูลจุฑาทุตตระกูลยุคน
อืม
ตระกูลบริพัตร
ฮะ
บริพัตรเขาก็มีจุมพจน์
ครับ
อายุห้าสิบสอง
ฮะ
เมียเขาก็เป็นลูกสาวของเทววงศ์วโรปการเลยนู่นน่ะนะ
ฮะ
เสนาบดีต่างประเทศ
ฮะ
ถ้าไปตั้งพวกนั้นกษัตริย์ก็จะเข้มแข็งเพราะมีคนเก่ง
อืม
มันก็เลยตั้งเด็กปัญญาอ่อนอย่างพี่ชายฉันมาเป็น
ฮะ
เพราะมันเห็นว่าไม่มีแววอ่ะ
อืม
แล้วหัวอ่อนด้วย
แหมคุณลุง
อายุยังน้อยแค่เก้าขวบสิบขวบ
คือคุณลุงตั้งตั้งข้อสังเกตในมุมแง่ร้ายกับคุณ Pridi มากเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าในช่วงสมัยเกิดสงครามโลกเนี่ยเท่าที่ผมศึกษามาเนี่ยก็คือคุณ Pridi ก็ยังช่วยเหลือพระราชวงศ์คือพาไปหลบภัยแถวอยุธยาแถวแถวบ้านเกิดของแกนะฮะ
ฉันฉันจำได้ฉันไม่เถียงหรอกใน Pridi ดีต่อครอบครัวฉัน
ฮะ ฮะ
แต่นาย Pridi มันมีเจตนาซ่อนเร้น
ครับ
มันต้องการทำลายสถาบันกษัตริย์
ฮะ
เธอจำได้ไหมเวลามันยึดอำนาจคณะราษฎรสองสี่เจ็ดห้าเสร็จแล้วเนี่ยนะ
ฮะ
มันเนรเทศ บริพัตรสุขุมพันธ์
อืม
จอมทัพไทยนะเก่งมากๆมันไล่ไปเลย
ฮะ ฮะ
แล้วมันก็พยายามโมเม
ฮะ
บอกว่าเนี่ยสว่างวัฒนา
ครับ
เคยมีลูกวชิรุณหิต
อืม
ใช่ไหม
ฮะ
ตายไปเพราะฉะนั้นกลับมาสว่างวัฒนาอย่างเดิม
ครับ
แล้วรอเจ็ดมันก็อ้างว่ารอเจ็ดเนี่ยยกพ่อฉันเนี่ยให้เป็นพระองค์เจ้า
ฮะ อืม
ให้มีสิทธิ์ครองบัลลังก์ซึ่งจริงไม่มีสิทธิ์แล้ว
ฮะ
เพราะว่าแม่ฉันเนี่ยเป็น ลูกเจ๊กขายก๋วยเตี๋ยวเป็นเด็กกำพร้า
ครับ
เพราะฉะนั้นมันทำให้ฉันมีปมด้อยไงเป็นกษัตริย์แต่ว่าแม่เป็นลูกเจ๊กขายก๋วยเตี๋ยว
ฮะ
ใช่ไหม
ฮะ
ทีนี้ฉันก็มีปัญหาอยู่เรื่อยเลยเมียฉันก็ด่าบอกว่าอีลูกไอ้ไอ้ลูกเจ๊กขายก๋วยเตี๋ยว
อ๋อป้าสมจิตด่าแล้วฮะ
ไอ้ร้านเจ๊กขายก๋วยเตี๋ยว ด่ามันด่าแม่ฉัน
อืม
มันบอกอีนังสังวาน
ฮะ
อีลูกเจ๊กขายก๋วยเตี๋ยว
ครับ
อ่ะ
ฮะ
เธอคิดดูทีว่ามันทำให้ฉันเนี่ย มีปมด้อยขนาดไหน
แหมคุณลุงแต่ถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดตอนนั้นเนี่ยทางคณะราษฎรเนี่ยนะเขาเขาเอาทางบริพัตรขึ้นมาเป็นกษัตริย์คุณลุงก็ไม่ได้เป็นกษัตริย์อะสิ
อันนั้นฉันถึงบอกให้เธอต้องแยกสมองไง
ฮะ
สมองมีซีกซ้ายซีกขวาใช่ไหม
ฮะ
เราก็ต้องแยกซีกหนึ่งเนี่ยส่วนตัว
ครับ
ฉันไม่ได้เถียงกับเธอว่าใน Pridi มีพระคุณต่อฉันนะ
ฮะ
แต่ใน Pridi มันหวังร้ายต่อสถาบันกษัตริย์เธอต้องเข้าใจคำว่าสถาบันกษัตริย์
อืม
กษัตริย์กับสถาบันคนละอันนะ
ครับ
เขาดีต่อฉันและครอบครัวจริงแต่เขาหวังทำลายสถาบัน โดยเอาครอบครัวที่มันกระจอกคนที่ไม่เอาไหนเนี่ย
อืม ฮะ
มาเป็นกษัตริย์
ฮะ
แต่โชคดี
ฮะ
โชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะ
ครับ
นาย Pridi เนี่ยเอาพี่ชายฉันเป็นกษัตริย์
อืม
พี่ชายฉันก็ไปเชื่อใน Pridi
ครับ
จะเป็นระบอบคอมมิวนิสต์ประธานาธิบดีเหมือนกัน
ครับ
แต่บังเอิญพี่ชายฉันตายซะก่อน
ครับ
ฉันเลยเป็นแทนนะ
อืม
ฉันก็เลยมีช่องทางกำจัดใน Pridi ไง
อ๋อ